สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ ECONS Friday นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการกำหนดรหัสภาษีซื้อนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ก็เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการประกอบการบันทึกรายการสั่งซื้อ และการตั้งเจ้าหนี้ครับ ระบบควบคุมการจัดซื้อจะนำข้อมูลมาตรฐานรหัสภาษีซื้อ ไปใช้ในการบันทึกรายการสั่งซื้อ และการตั้งเจ้าหนี้ เพื่อคำนวณมูลค่าภาษีนะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็คือให้เราเข้ามาที่เมนู E นะครับ ระบบควบคุมการจัดซื้อ จากนั้นเมนู A ครับ เข้าเริ่มต้นตารางงาน และจากนั้นนะครับก็เลือกที่รหัสภาษีซื้อนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการตั้งรหัสภาษีซื้อใหม่นะครับ ให้กดเครื่องหมาย new นะครับ จากนั้นระบุรหัสนะครับ ในกรณีผมสมมุติเป็น แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเราก็อธิบายรายละเอียดของมันนะครับ ครับเมื่อกำหนดรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรามาใส่ที่ช่องอัตราภาษีที่หนึ่งนะครับ ตามจำนวนจำนวนภาษีที่เราต้องการใช้นะครับ อย่างเช่น กรณีนี้ก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใส่เลขเจ็ดเข้าไป จากนั้นกด save ครับ ขอโทษนะครับ เราต้องเลือกบัญชีก่อนนะครับ ครับ จากนั้นกด save ครับ เท่านี้ครับ ก็เป็นการตั้งรหัสภาษีซื้อเรียบร้อยแล้วครับผม และถ้าหากว่าเราต้องการแก้ไขนะครับ ก็คือให้เราเข้ามาที่เมนูเดิมครับ ก็คือเมนู E A และก็รหัสภาษีซื้อนะครับ จากนั้นค้นหาข้อมูลที่เราเคยตั้งข้อมูลไปครับ อันนี้นะครับที่ผมตั้งไป สมมุติว่าผมต้องการแก้ไขรายละเอียดเพิ่มเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เข้าไปนะครับ ก็ให้เราใส่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์แล้วกด save เท่านี้ครับ ก็คือการจบการแก้ไขรหัสภาษีซื้อนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ